รับใช้หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ
ชื่อเลอศักดิ์
เมนูใหม่นะครับ
ส่วนนาย
บะจิ้มใหม่นะครับ เป็นเมนูเมือง
ตาทวดใช่ไหม
เพราะว่ายิสะซุกซุนนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะมันก็เหมือนสาหร่ายนะครับเนาะ
ไม่ทราบว่า
นิ่มๆนี่นะ เขาเรียกว่าซุกซุนเนี่ย
เราจะรู้จักกันหรือเปล่าครับ
อืม
อ้าว
อันนี้จะเป็นปลานะครับ
รู้จักกันซะเลยสิ
จิ้นปลา
นี่
ลาบปลาลาบต้มแล้วก็ลาบ
ท่านเลอศักดิ์ เฮ้ย
น้ำแห้นะครับ
ไอ้นั่นน่ะ
ซอย
ปืนน่ะถือให้มันดีๆหน่อย
หอมป้อม
เดี๋ยวมันลั่นเปี้ยงป้างขึ้นมา
นะครับใส่ไว้
นายของฉันมาคุยด้วยดีๆ
นะครับ
เฮ้ยเจพัน
อิสซุกซุนอันนี้ออกตำห้วยนะครับ
เบาๆหน่อย บ้านฉันกำลังคุยธุรกิจ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะออก
ก็ไอ้นี่มันกวนใช่ย่อย
เหมือนกับดอกดินนะครับ แต่บัดใจดอกดินมันจะคนละอย่าง ดอกดิน
อย่าเสียมารยาทสิ
นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฉันดันด้นมาที่นี่
คลิปหน้านะครับ
เพื่อจะมาจ้างนายทำงานให้หน่อย
ซุกซุนจะเป็นแบบนี้นะครับ
เรื่องงานนะครับ
มันก็เหมือนสาหร่ายเหมือน
งั้นเดี๋ยว
ปะการังนะเนาะมันคล้ายๆกัน
เชิญข้างบนบ้านผมก่อนเลยครับเชิญครับ
นะครับ ออกตามห้วย เพราะว่าที่ไหนที่มันมีนะครับแสดงว่าห้วยนั้นจะเป็นป่าตรงนั้นจะเป็น ป่าที่สมบูรณ์นะครับ
เวลาได้ทำบุญทีไรนะรู้สึกดีทุกครั้งเลยอะแก
นี่นะครับ
ก็นี่แหละเป็นที่พึ่งทางใจให้กับพุทธศาสนิกชน จริงเหรอแก
เป็นหอซุกซุนนะครับ คนเมือง ลำปูนนะครับคนลี้นะครับของซุกซุนเนาะแต่คนที่ที่อื่นก็บ่ฮู้นะครับ
รู้สึกดีจัง
ว่าเป็นฮ้องว่าหยัง
คุณตาทวดเจ้าขา
พอเหมือนเนี่ย
วันนี้หนูมาทำบุญให้คุณตาทวดแล้วนะคะ
มันปะการัง เหมือนอะไรอย่างก็นะที่กินกับหมูกระทะนะเป็นฮ้องว่าหยังเหรอ
หนูรู้นะคะว่า คุณตาทวดยังอยู่ และก็คุ้มครอง
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนะครับ
หนูอยู่
แต่
หนูขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวนะแก
คน
นี่ คุณตาทวดของแกอยู่แถวนี้เหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแก
อื้อหือ
ก็ฉันมาทำบุญให้ท่านก็บอกกล่าวท่านก่อนสิ
เหมือนจะฟินนะครับ ลำเท่า
ไป
ก็เหมือนอ่า คงคงจะคล้ายๆกับ อ่า อะไรอย่างที่มันอยู่ในในใน ในไม้ไผ่นะครับ วุ้นอะไรอย่างสักอย่างน่าจำชื่อได้ละ นะครับแต่
น่าอิจฉาใน
แต่ปัจจัยนะครับ
ที่จริงๆที่มีเหรียญดีๆคอยมาทำบุญให้
นี่เป็นเป็นคำว่าซุกซุนเนาะ
ชิเบยังไม่เข้าใจเลยว่า ชิเบมาตามอาฆาตเหรียญของนายทหารชิปี้ทำไม งงจริง
คน
ไม่นะไม่นะไม่นะ นี่ไอ้ทหารญี่ปุ่นแกไม่ได้มาตามอาฆาตเหลนของข้าหรอกจริง ๆไอ้ แล้วทำไมได้มาตามอาฆาตเหรียญของนายทหารชิปี้แล้วจะตามอาฆาตแมวที่ไหนฮะ
เอากับกับอ่า บะเขือนุ่มนะครับบะเขือพลอยนะครับพระเจ้าพญากันอย่างนี้
เรื่องนั้น
มันเจ้าของแปลงเองแล้วครับ
มันไม่ใช่ ของข้า และ
คนเฒ่ามันกินมาเมินแล้วแถวบ้านผมนะ
เมื่อถึงเวลา เจ้าก็จะรู้เองนี่ ก็กินเหลนของข้า
ก็
ทำบุญให้ข้า
เป็นว่าอ่าอาหารตามฤดูกาลนะครับ
เขาไม่ได้มา
ก็
ทำบุญให้ชิเบะเขามาทำบุญ
เหมือนที่มีขายนะครับตามร้านอาหารมันมีขายนะครับบอกก่อน
เดี๋ยวเราต้องมีงานมีอะไรต้องทำด้วยกันอีกตั้งเยอะแยะ
อืม กินก็บอกแกนุ่ม อ่าผักสดพวกกะหล่ำนะครับเนาะกะหล่ำสด
ไม่ได้มาช่วยฉันหรอก
ถั่วฝักยาวนี่นะบัดแตงเอามากับ อ่าพอเนาะกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะครับ ส่วนใหญ่ไม่อยากกินกันแมลงนะครับเมนูนี้ อ๋อพอละใครอยากกินข้าวละนี่เนอะ แก้ไขตะกี้นะครับ อันเนี้ยมันเหมือนใจที่มันอยู่ในไม้ไผ่ที่เป็นเพราะว่า เพียงนะครับอันนั้นปัจจัยครับ นี่อยู่ <coughs> นี่เปลือกไผ่นะครับ เป็นหัวซุกซุ่นเนาะ ที่เปลือกไผ่ที่มันสมบูรณ์นะครับในป่าที่มันชื้น เนาะซุกซุ่น นะครับ อยู่ อยู่ที่ต้นไผ่เนาะอยู่ที่เปลือกไผ่นะครับ อย่างน้อยตกลงมาตามพื้นห้องก็มีนะครับบนบางทีต้นสูงไปกับทรายนะครับเขย่าเขย่าเอามือตกลงมานะครับนี่นะ แต่ถ้าเป็นวุ้นเนี่ยนี่เป็นเนื้อเพียงเนี่ย มันเลยห้องเป็นวุ้นเนาะมันอยู่จะอยู่ในกระบอกนะครับ ถ้าอย่างแม่นะก็ จะมันจะเอาซุกซุ่นนี่นี่เหี่ยก่อนเนาะ คือหูจักกันก่อนว่าซุกซุ่น อยู่ตรงเปลือกไผ่ฮะ กาบมันนะเออกาบมันที่ อยู่ต่ำป้องมันนะครับ อ๋อ โอเค